เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอนก่อนเขาเข้าป่าที่เราเข้าไปแบกฟืน พักผ่อนเมื่อตอนกลางวันร้องเพลงดังรันปานกับเสียงปืน พอตกเย็นค่ำลงกลางคืนเข้าบ้านแบกฟืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่แต่หากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายจนมือไม้ดำด้าน อดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขารู้กันอาชีพผมนั้น ทุกวันเผาถ่าน อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายจนมือไม้ดำด้าน อดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขารู้กันอาชีพผมนั้น ทุกวันเผาถ่าน อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายจนมือไม้ดำด้าน อดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขารู้กันอาชีพผมนั้น ทุกวันเผาถ่าน
ในที่สุดความฝันผมที่จะมาถ่าย เอ็ม วี ที่ บ่อพลอยก็เป็นความจริง กราบขอบพระคุณชาวบ่อพลอยทุกๆท่านครับน่ารักมากน่ารักที่สุดครับมีโอกาสผมจะกลับมาถ่ายทำใหม่ครับกราบสวัสดีครับ
จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่แต่หากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนันอยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่แต่หากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน